กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ <coughs> แต่งตัวแบบสบายๆนะคะ สไตล์ยโสธรานะคะ การออกแบบอย่างไม่เป็นทางการเนาะเห็นอะไรสวยๆอยู่ตามท้องตลาดก็สามารถที่จะหยิบจับมาเพื่อเพิ่มความงดงามให้กับร่างกายของเราได้นะคะ วันนี้นานาสาระท้องถิ่นเราจะมาในเรื่องของ อา สัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ความความเชื่อที่มีต่อเครื่องประดับเนาะ ฉะนั้น <coughs> จากการที่เราได้ทำวิจัยด้วย แล้วก็เขียนบทความทางวิชาการ แล้วก็มีผลงานทางวิชาการที่ พูดถึงในเรื่องของ เครื่องแต่งตัวสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ลวดลายที่ <coughs> ก่อให้เกิดความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อให้เกิดความความโชคดีอะค่ะนะคะ ก่อให้เกิดความโชคดี ฉะนั้น จึงถือว่ามีผลนะคะต่อผู้สวมใส่อย่างมากนะคะ ฉะนั้นการที่เรา นำ นำเครื่องประดับเนี่ยนะคะมาตกแต่งอยู่ในร่างกายเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยจะนำเครื่องประดับเหล่านี้มา เข้าสู่ร่างกายได้เลยนะคะ มนุษย์หรือสัตว์ สิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์บนพื้นโลกเนี่ยนะคะเมื่อมีศาสนานะคะมีวัฒนธรรมมีประเพณีแล้วแล้วก็มีพัฒนาการตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ย่อมแฝงด้วยที่มาแล้วก็ความเชื่อแล้วก็พลังเหนือธรรมชาติตลอดจนถึงพลังทางบวกที่เป็นตัวในการ ทำให้เกิดความโชคดีนะคะแล้วก็ทำให้เกิดพลังทางบวกที่ดึงดูดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อตัวของผู้สวมใส่ด้วยเป็นประการสำคัญนะคะ ยโสธราเองก็เป็นอีก ผู้หนึ่งนะคะที่ชอบในการแต่งกายนะคะไม่ว่าแต่ในเรื่องของสีผ้าในเรื่องของผ้าไหมนะคะในเรื่องของเครื่องประดับบางตัวฉะนั้นยโสธราจึงมีเครื่องประดับนะคะไม่กี่ชิ้นในการสวมใส่นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะไม่ชอบเหมือนคนอื่นที่ใส่นะคะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะเราก็ชอบใส่อะไรที่มันเวอร์เวอร์วังอลังการนิดหนึ่งซึ่งถ้าเราสวมใส่ในขณะนั้นนะคะแต่จิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะจะเป็นจิตวิญญาณในลักษณะของเป็นผู้ใหญ่เนาะแต่ทีนี้เวลาเราสวมอะไร ซึ่งมันเป็นสิ่งแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความมีอายุเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ แมทชิ่งมันก็จะไม่ เขาเรียกว่ามันจะไม่มันจะไม่ balance นะคะมันจะไม่มันจะไม่เข้ากันกับอายุที่เราสวมใส่ด้วยนั่นเองนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของว่าเออสวมสวมใส่ไม่ถูกอ่าไม่ถูกกาลเวลาของช่วงอายุอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราชอบอย่างนั้นเนี่ยเวลาซื้อสร้อยเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ซื้อตัวเล็กๆนะคะเราก็จะไม่ไม่ชอบใส่ชิ้นเล็กๆเพราะว่าความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าหนึ่งมองไม่เต็มตานะคะสองถ้าเป็นเครื่องประดับนะมันจะต้องเป็นลายใหญ่ๆแล้วก็ เวลาคนมองเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดความโดดเด่นแล้วก็จะเกิดการตั้งคำถามฉะนั้นการใส่เครื่องประดับอะไรก็ก็แล้วแต่นะคะถ้าเราใส่แล้วนะคะแล้วก็เกิดมีการตั้งคำถามแล้วก็เกิดการอยากรู้อยากเห็นตามมาหมายถึงว่าบุคคล ที่ได้เพ่งมองเครื่องเครื่องแต่งกายของเราหรือการสวมใส่ของเราหรือการแต่งตัวของเราเนี่ยเขาเกิดความสนใจนะคะเขาเกิดความสนใจว่าเออแบบนี้ดีแบบนั้นดีบางทีการที่เราแต่งกายออกไปสู่สังคมเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นแนววิถีใหม่ของการแต่งกายของคนอื่นๆที่เขารู้สึกว่าเขาอยากแต่งแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่มี คนที่ดีไซน์ได้อะไรได้ ครั้งหนึ่งนะคะ ยโสธราเคยเคยใส่ชุดไหมทั้งชุดนะคะที่เป็นผ้าปูโบราณ ซึ่ง ไม่มีใครกล้าใส่เลยน่าจะเป็นยโสธราคนเดียวมั้งในในน่าจะในประเทศนะที่ทำแบบนี้นะคะถ้าไปตามดูในเฟซแล้วก็ไปตามดูใน ช่องอื่นๆบางตัวนะคะก็จะเห็นยโสธราในการใส่ผ้าปูมทั้งชุดนะคะแล้วก็จะมี ผ้าผ้าไหมอีกผืนหนึ่งในการที่จะประดับข้างนะคะในการที่จะ พาดบ่านะคะแล้วก็ให้เป็นทอดยาวลงไปแล้วก็ใส่เครื่องประดับอันใหญ่ๆแล้วใส่ต่างหูใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะนี้เวลาถ่ายรูปออกมานะคะก็จะเกิดความโดดเด่นแต่ทีเนี้ยใหม่ๆเราก็ไม่กล้าใส่เพราะว่าคนไม่ค่อยเห็นเนาะทีนี้ตอนที่ยโสธราใส่ในช่วงใหม่ๆเนี่ยนะคะก็จะเกิด แรงเสียดทานของของสังคมค่อนข้างที่จะเขาไม่เขาไม่เคยเห็นการแต่งกายแบบนี้แล้วก็ก็จะบอกว่ามันชุดอะไรทำไมมันบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็บอกว่าก็ไม่รู้อ่ะก็เราชอบชอบชอบใส่อย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้เป็นต้น แต่อาจจะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนสูงด้วยนะคะเราเป็นคนสูงแล้วทีนี้เวลานำผ้าปูมาเย็บเข้ากันนะคะแล้วก็เจาะรูตรงกลางแล้วก็สวมใส่ลงไปเนี่ยให้ทำเหมือนปีกนกเนี่ยเวลาเดินนะมันก็จะระหงนะเดินก็จะระหงเวลามีผ้าไหมอีกชิ้นหนึ่งมาพาดบ่าไว้ด้วยแล้วก็เดินเนี่ยมันก็จะมองเห็นชัดเป็นการโชว์อัตลักษณ์ ของผ้าไหมได้อย่างโดดเด่นแล้วตอนนี้วันหนึ่งเราได้ใส่ออกสื่อนะคะเราได้ใส่มา <coughs> ออนไลน์เราได้ใส่ไปรับรางวัลเราได้ใส่ไป present งานวิชาการเราได้ใส่ไป งานประชุมวิชาการระดับชาตินะที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการต่างๆเนี่ยทีนี้คนเขาก็ได้เห็น เมื่อผู้คนได้เห็นอย่างหลากหลายปุ๊บเนี่ยเวลาบางคนมาขอถ่ายรงถ่ายรูปเนี่ยมันสื่อมันออกไป <coughs> เมื่อสื่อออกไปนะคะในช่วงหลังเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการสวมใส่ชุดแบบเราเนี่ยเริ่มมาแล้วนะฮะแล้วทีเนี้ยมันเป็นชุดที่สวยแล้วก็เป็นการปกคลุมแบบร่างกายของเราแบบมิดชิดแล้วก็มันเป็นการแสดงลวดลายที่ปรากฏอยู่ในผ้าไหมนะคะแล้วก็ให้คนได้มองเห็นแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวฉะนั้นการที่เรานำผ้าไหมมาสวมใส่ในร่างกายเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีการเลือกลายบางอย่างด้วยไม่ใช่ว่าซีซัวก็ใส่ไปเห็นแต่เขาทำลายอะไรออกมาก็ เหมือนลักษณะว่าลายนู่นลายนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นยโสธราจะถ้าจะใส่ไหมพื้นเมืองท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์จะต้องเลือกลายโบราณ ไม่ว่าแต่จะเป็นลายโฮลลายพนมเปราะพนมสไลนะคะลาย <coughs> หน้าขอหน้าเกี้ยวนะคะแล้วก็ ลาย เขาเรียกว่าอะไรนะลายโคมนพเก้าอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ลายพนมบะอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราได้ไปเห็นเนี่ย <coughs> มัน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 เป็นเหมือนลายที่กำลังบ่งบอกถึงความเป็นมา บ่งบอกประวัติศาสตร์บ่งบอกเรื่องเล่า ฉะนั้นการที่เราสวมใส่อะไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้ามันมีเรื่องเล่ามันมีตำนาน มันมีการสอดแทรกด้วยพลังทางบวกแล้วก็เป็นลวดลายที่เป็นสิริมงคลแล้วก็ของการนำสัญลักษณ์นั้นมาสวมใส่ในร่างกายเนี่ยมันจะเกิดการตั้งคำถามของคนที่สนใจเพราะหนึ่งใส่ไปแล้วเนี่ยมันบอกถึงเรื่องราวมันโดดเด่นมันมีอัตลักษณ์แล้วก็มันสวยสง่ากับผู้ที่สวมใส่แล้วทีเนี้ยพอเราคนอื่นจะแต่งตัวยังไงก็ตามแต่ถ้าเราใส่แบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยคนทั้งร้อยก็ต้องมองมองมาอยู่แล้วแล้วก็ต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้ ผ้าไหมเนี่ยมาจากไหนซึ่งเราเองก็ถูกกันตั้งคำถามสำคัญทุกงานเลยบอกว่า ไม่ทราบชื่ออะไรแล้วก็ผ้าไหมเนี่ยเป็นผ้าไหมใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่เป็นผ้าไหมเรียกว่าปูมเป็นปูมเป็นไหมของจังหวัดสุรินทร์โอ้ชาวจังหวัดสุรินทร์ทอผ้าไหมได้งามขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าบางทีเราใส่ไปรับรางวัลที่กรุงเทพเนี่ยเราเห็นแต่ว่าทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลทางออนไลน์ทาง YouTube ทางอะไรเนี่ยมันเยอะแล้วนะ แต่ คนกรุงเทพหลากหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์จริงๆใช่ไหม ฉะนั้นเราก็เลยเลยคิดว่าการสวมใส่แบบนี้การที่เราสวมใส่แบบนี้เขาได้จับต้องด้วยเขาได้เห็นคุณภาพด้วยแล้วก็เขาได้เห็นการสวมใส่ด้วยซึ่งมันไม่ใช่แค่ภาพที่ปรากฏอยู่ใน Facebook หรืออยู่ใน Google อย่างเดียว เขาสามารถจับต้องได้ว่าคุณภาพของไหมมันเป็นยังไงแล้วก็ลวดลายคืออะไรแล้วเราสามารถเล่าความเป็นมาได้ฉะนั้นยโสธราก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจในการใส่ผ้าไหมเพราะหนึ่ง เราเหมือนกับว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์ที่เราจะแนะนำมรดกภูมิปัญญาของบ้านเมืองเราในท้องถิ่นอื่นในวัฒนธรรมอื่นในท้องถิ่นในพื้นที่อื่นทั้งในและต่างประเทศที่เราไปอย่างเช่นชาวฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาจะชอบมากนะคะการแต่งกายแบบนี้แล้วก็เอาเป็นผ้าไหมในการมาออกแบบแล้วเขาก็จะบอกว่าที่ไหนมาจากไหนกรุงเทพอย่างเงี้ยแค่พูดแค่นั้นนะคะประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาจดไว้ถึงเวลาเขาก็มามันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราเป็นการไปพรีเซนเตอร์ให้ค่าให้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 ชุมชนของเรา ให้จังหวัดสุรินทร์ให้แถบอีสานใต้ในการทอผ้าไหม แล้วตอนนี้เรามีโอกาสในการไปในพื้นที่อื่นๆ เราก็เป็นการโชว์อัตลักษณ์ของความเป็น ผ้าไหมให้เขาได้เห็นว่านี่คือผ้าไหมคุณภาพนะคะ นี่คือผ้าไหมที่ทอจากชาวบ้านชาวเมืองบ้านนอกคอกนานะคะ ที่มีฝีมือระดับชาววังก็มีปานนะ สวยสดงดงามอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็เกิดการอยากได้เกิดการติดต่อเกิดการสื่อสาร เกิดการคอนแทคเกิดขึ้น ฉะนั้นเราก็เป็นเพียงแค่ทางผ่าน ฉะนั้นยโสธราก็เลยมีประสบการณ์ในเรื่องของการแต่งกายมา อาพอสมควรนะ ฉะนั้น ยโสธราคิดว่าการแต่งกายดีย่อมนำพาให้ผู้ที่สวมใส่นะเกิดความมีสง่าราศีและก็เกิดการต้องต้องตาต้องใจกับบุคคลที่พบเห็นนะคะ เกิดความสวยสดงดงามด้วย ฉะนั้น มันก็จะจะต้องคาบเกี่ยวกับสีแล้วก็คาบเกี่ยวกับลายด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็การออกแบบการทำผมนะคะ การเขียนหน้าเขียนตาให้เป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็ รู้จักคำพูดคำจาการวางเนื้อวางตัวอะไรในลักษณะอย่างนี้เป็นต้น เวลามองมาในภาพรวมก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้สวยเลยใช้ได้นะคะ คนนี้ มีเสน่ห์มากอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ฉะนั้นการที่เรานำ เครื่องแต่งกายมาประดับในในในร่างกายของเราเนี่ยควรเลือกนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นลายกลีบบัว อาจจะเป็นลาย สุโขทัย อาจจะเป็นลายอยุธยานะซึ่งเป็นลายโบราณลายดั้งเดิมเนี่ยเวลาเราสวมกับชุดไทย หรือเวลาเราสวมกับชุดแบบนี้นะคะเราก็ใส่แบบนี้ธรรมดา แต่พอเวลาเราถอดเครื่อง เครื่องแต่งกายของเราออกนะคะ เครื่องประดับออกมันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะว่า คนทำงานปกติออกไปไหนก็ได้ แต่พอเราสวมเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ย เวลาเรานั่งในพื้นที่นะคะ ในนั่งพื้นที่ที่ทำงาน มันก็จะเป็นชุดออฟฟิศไปนะคะ แล้วก็จะเป็นความงดงามอีกแบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นการที่เราได้มาศึกษากับเรื่องเหล่านี้นะคะ การที่เราได้นำลายอะไรก็ตามนะคะ แต่ละลายเขาจะมี Impact ของเขาเนาะ เขาจะมีพลังของเขาในตัวที่สามารถที่จะดึงดูดให้บุคคลนะมองได้ แล้วก็สร้างความสนใจในเครื่องประดับตรงนั้นได้ ฉะนั้นเครื่องประดับที่เราเอามานำสู่ร่างกาย ไม่ว่าแต่จะเป็นหิน ไม่ว่าแต่จะเป็นลวดลาย หรือไม่ว่าแต่จะเป็นต่างหูนะคะ ควรควรเลือกนะคะ นิดหนึ่งนะคะ เพื่อ ผู้หญิงอย่างเราเนาะ เวลาสวมใส่ เครื่องประดับอะไร เราก็มีความคาดหวังว่าเราอยากสวย เราอยากแต่งกายเพื่อให้รู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราก็มั่นใจ เราก็อยากสวย เราก็อยากมีเสน่ห์ เป็นที่ชื่นชมยินดี แล้วก็เป็นที่มองของคนทั้งหลายทั้งปวง อะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นการให้เกียรติ เป็นการให้อะไรต่างๆ ในลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น เราทำงานมาตลอดทั้งปี เราก็อยากมี อยากมีรางวัลให้กับตัวเองฉะนั้นการแต่งกายสวยๆของผู้หญิงถือว่าเป็นการให้รางวัลกับตนเองนะคะให้รางวัลกับเนื้อหนังมังสาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้มีความสุขแล้วก็มีพลังในการทำงานต่อไปนะคะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้นานาสาระนะคะได้แนะนำในเรื่องของการแต่งกายนะคะแล้วก็ในเรื่องของการนำองค์บริบทโดยรวมนะคะมาประกอบกับร่างกายของเราควรที่จะเลือกและก็ทำการศึกษาเพราะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นเขาจะมีพลังของเขาในตัวและเขาก็สามารถสร้างเสน่ห์อย่างน่า ปลื้มใจแล้วก็อย่างน่าค้นคว้าอย่างน่าค้นหาได้ในลวดลายเครื่องแต่งกายหรือผืนผ้าที่เราจะเอามาประดับตกแต่งในร่างกายของเรานะคะเลือกนิดหนึ่งแล้วเราจะมีความสุขกับเงินที่จ่ายไปและเราก็จะมีความสุขกับการแต่งกายที่สวยงามนะคะสวัสดีค่ะ